ประเทศไทยไม่ได้เป็น hard dictatorship ประเทศไทยเป็น soft dictatorship โดยที่มีกลไกของรัฐสภาให้ประชาชนมีความรู้สึกว่ามีส่วนร่วมใน process ในกระบวนการซึ่งเปรียบเสมือนการเลือกตั้ง แต่ว่ากระบวนการซึ่งเปรียบเสมือนการเลือกตั้งในประเทศไทยเนี่ยยังเป็นกระบวนการซึ่งไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะฮะแล้วมันไม่ใช่ไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเพราะว่าเพราะว่า player หรือนักการเมืองเป็นคนดีไม่ดีอะไรนะครับเอาจริงแล้วแต่ละคนซึ่งไปลงสมัครรับเลือกตั้งก็พอๆกันทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนซึ่งประกอบอาชีพใด ๆมานะครับแต่ส่วนใหญ่เอาจริงแล้วกระบวนการการเลือกตั้งในประเทศอย่างประเทศไทยมันไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเนี่ยก็เพราะว่ากลไกของระบบซึ่งเป็น soft dictatorship อยู่ เราไม่ได้เป็น hard dictatorship แบบที่ทหารเนี่ยปกครองบ้านเมืองเหมือนในพม่า การฆ่านักการเมืองมันสามารถฆ่านักการเมืองได้ด้วยกลไกทางกฎหมาย โดยผู้ซึ่งสวมเสื้อผ้าอาภรณ์ทางกฎหมายนะเพราะฉะนั้นกลไกตุลาการภิวัตน์เนี่ยมันสามารถมีบทบาทแทนที่การปฏิบัติหน้าที่ของทั้งการใช้กำลังด้วยการใช้ปืนหรือรถถังได้นะฮะนี่คือ soft dictatorship ซึ่งคือประเทศไทย เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นความรู้สึกกระตือรือร้นนะของพี่น้องประชาชน ซึ่งได้รับการปลุกขึ้นมาเพื่อให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ แล้วคุณก็จะเห็นแฟนแฟร์นะฮะหรือกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมีการจัดคุณจะเห็นผู้เล่นซึ่งเข้าร่วม ส่วนผู้ใดซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อระบบเนี่ยก็จะถูกกรองให้มีบทบาทน้อยลงหรือไม่สามารถมีบทบาทได้ หรือไม่คนใดซึ่งเป็นที่นิยมในระดับที่สามารถสร้างกำแพงป้องกันตนเองขึ้นมา โดยที่เป็นโล่มนุษย์ ซึ่งเป็นฐานเสียงของตนเองก็คือว่าคนไหน popular มาก แล้วก็ได้รับความนิยมจากประชาชนมากเป็นพิเศษ แล้วก็มีศักยภาพในการเจริญเติบโตทางบุญบารมี ในแบบที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่ในแผ่นดินได้จริงๆเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ถูกกรองออกจากระบบ ก็จะถูกบ่วงรัดคอนะฮะจนในที่สุดตนเองเนี่ยจะต้องสูญเสียความเป็นตัวของตนเอง เพื่อที่จะสามารถเล่นการเมืองในระบบต่อไปได้ คือในวันนี้ผมพูดถึงเรื่องของการจับสลากเบอร์ แต่ว่าผมไม่ได้แคร์เรื่องเบอร์สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญนักหนา ผมแคร์เรื่องระบบ เพราะว่าผมมีหน้าที่ดูแลให้ระบบเนี่ยมันเป็นธรรมต่อราษฎร That's my job. My job is not to play in the game. The game is probably semi-rigged or not. Who cares? My job is to make sure that the game is fair. คราวนี้ปัญหาที่ผ่านมาเกมแห่งการเลือกตั้งในระบบของไทยที่มันไม่แฟร์เพราะว่ามันมีการแทรกแซงโดยที่มีการกำจัดผู้เล่น และการกำจัดผู้เล่นเนี่ยมันเป็นการกำจัดด้วยการอ้างกฎหมาย การกำจัดผู้เล่นด้วยการอ้างกฎหมายเนี่ยมันเป็นความไม่เป็นธรรมซึ่งฝังมาในกับระบบ ซึ่งอันนี้มันเป็นรูปแบบของ soft dictatorship เพราะว่ามันมีการอ้างกฎหมายในการเอาผิดเพื่อ ที เค โอ technical knockout ผู้เล่นคราวนี้ผมไม่เคยสนใจเลยว่าใครชนะการเลือกตั้งผมแค่สนใจว่าเมื่อมีผลของการเลือกตั้งเสร็จสิ้นออกมาแล้วเนี่ยผลของการเลือกตั้งนั้นจะต้องไม่ถูก technical knockout อีกทีหนึ่ง เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่มีผลการเลือกตั้งออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วนักการเมืองหรือพรรคการเมืองซึ่งได้คะแนนมากที่สุด แต่ว่าไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ เพราะว่าถูกกลไกทางกฎหมายในการทำ technical knockout ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะฮะระบบเนี่ยโกงการเลือกตั้งเลยยังดีกว่า พูดง่ายๆคือว่าคุณโกงการเลือกตั้งโดยที่คุณไม่ใช้กลไกตุลาการอย่างน้อยยังดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยคุณรักษาความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมไว้ แต่ว่าช่องทางนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ในประเทศไทย เหตุผลซึ่งช่องทางนั้นไม่ได้ใช้ในประเทศไทย เพราะว่าเขาเชื่อว่าประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยยังพร้อมที่จะแสดงความเคารพต่อกระบวนการยุติธรรม ซึ่ง bet นั้นเนี่ยมันเป็น bet ที่ระบบเนี่ย bet ได้ถูก เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็เคารพกระบวนการยุติธรรม เมื่อเขา bet ได้ถูกพลเมืองชาวไทยก็ไม่มีทางเลือกไงก็คือต้องยอมรับในกระบวนการยุติธรรมที่เป็นอยู่ ไม่ว่าหลังจากการเลือกตั้งมันจะมีการเดินเกมเพื่อให้มีความอยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมนี้ ผมก็ต้องพูดดักคอไว้ล่วงหน้าเช่นเคย เพราะว่าผมเห็นความบิดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรมหลังการเลือกตั้งมาโดยตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันเป็นเช่นนั้น player ที่เลวๆชั่วๆมีไหมก็มี แต่ระบบมีปัญหาเยอะกว่าครับ trust me อีกครั้งนะฮะ นักเรียนรัฐศาสตร์ที่ดูรายการนี้ คุณจะแยกแยะได้ออกระหว่างการเมืองระดับจุลภาคพรรคการเมืองไหนมีใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีท่านผู้ชมดูช่องอื่นได้หมดนะฮะผมไม่ต้องวิเคราะห์พรรคไหนได้เบอร์อะไรมันไม่ได้เป็นสาระสำคัญ สาระสำคัญคือจริง ๆ แล้วเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในระบอบรัฐสภา multi party parliamentary system ที่สมบูรณ์แต่อย่างใดเลยงั้นดูสรุปเบอร์ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมพูดมากแล้วเดี๋ยวยิ่งจะสร้างปัญหาให้กับตนเองนะฮะเดี๋ยวมีคนว่าว่าทำไมไม่มีศรัทธาในกระบวนการการเลือกตั้งเลย ผมเนี่ยแหละมีศรัทธาในกระบวนการการเลือกตั้ง ผมถึงไม่มีศรัทธาในกระบวนการการเลือกตั้งในประเทศไทย เพราะว่ากระบวนการการเลือกตั้งในประเทศไทยมักจะถูกทำให้บิดเบี้ยว โดยกระบวนการตุลาการหลังการเลือกตั้ง ผ่านช่องทางการทำงานขององค์กรอิสระ ซึ่งเผือกตามหน้าที่ในรัฐธรรมนูญที่ทหารร่างมาเผือกแล้วบอกว่าตามหน้าที่ด้วย เรามีหน้าที่เผือกในการตรวจนโยบาย เรามีหน้าที่เผือกในการยุบ มันก็เป็นตามหน้าที่ไง ผมถึงไม่อยากไปใช้สิทธิ์ไงวันที่แปดกุมภาพันธ์แต่ไม่อะไรเดี๋ยวไปเห็นวันนี้คึกคักเหลือเกิน ทั้งหมดนี้เป็นไปตามที่ผู้ซึ่งกระทำการยึดอำนาจเขาออกแบบไว้นะฮะให้มันเยอะให้มันวุ่นวายให้มันมีสีสัน ให้มันดูเป็นเหมือนกีฬาสีนะฮะอะไรซึ่งมันเละเทะวุ่นวายสีสันเยอะๆตัวตลกเยอะๆอะไรแบบเนี้ยนะฮะมันทำให้ประชาธิปไตยมันดูแบบเป็นเรื่องที่ไม่ได้เน้นสาระไงสอดรับกับฝ่าย ซึ่งต้องการทุบให้ประชาธิปไตยในประเทศไทยมันไม่ค่อยมีการพัฒนาการในทิศทางที่ประชาชนนั้นมีศรัทธารวมทั้งตัวผมผมยังเบื่อเลย อันนี้เป็นการจับหมายเลขนะฮะอันนี้เป็นภาพแต่ละท่านซึ่งจับหมายเลขกันในวันนี้นะฮะก็ได้เลขกันเรียบร้อยแล้ว ผมนึกถึงหนังเรื่อง Hunger Games นะ I'm not here to participate in the games เว้ย I'm here to make sure that the game is เป็นธรรม for my people okay people in this country. ดรเอเผยได้เบอร์ สี่สิบเก้า เป็นเลขดี ตรงกับชื่อพรรคไทยก้าวใหม่ และนโยบายธนูสี่ดอกพร้อมหาเสียง พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเผยประชามติได้เลข สามสิบสาม เป็นนิมิตหมายที่ดีจำง่ายมีพลังสอดคล้อง นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสาม อ่า ก็ได้เบอร์ไหนก็ต้องพยายามเชื่อว่าตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขที่ดีแต่ว่า สามสิบสาม จำง่ายอันนี้จริง สี่สิบเก้า ก็จำไม่ยากนะฮะจุดประสงค์ที่ให้มีการจับเบอร์ก็เพราะว่าให้ประชาชนเนี่ยจำไม่ค่อยได้ท่านผู้ชมก็จะคิดว่าไอ้ปลื้มคิดแต่มุมที่ไม่ดีกระบวนการเลือกตั้งที่มีการจับเบอร์ที่ให้ประชาชนจำไม่ค่อยได้เนี่ยนะฮะมันจะทำให้ประชาชนลดความผูกพันกับคนซึ่งลงสมัครมองทั้งหมดเป็นเพียงแค่เบอร์สีสันจำให้มันยากๆถึงเวลากาผิดกามั่วนั่นแหละนั่นแหละผมไม่ได้มองแง่ร้ายเลยมันตามข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้ This is in the playbook เว้ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ comeback นะครับบอกเลข ยี่สิบเจ็ด ถูกโฉลกเหตุเป็นสสสมัยแรกอายุ ยี่สิบเจ็ด เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเจ็ด ตั้งเป้าคนไทยหายจนโอเคคุณอภิสิทธิ์ understands the game but chooses to play within the game. I don't anymore. ท่านนายกอนุทินคว้าเบอร์ สามสิบเจ็ด นะฮะลั่นเด็ดตรงหนูนะฮะนี่ส่วนเท้งนะครับมั่นใจ สี่สิบหก เป็นเลขที่ดีพร้อมกระจายหาเสียง สี่ร้อย เขตทั่วประเทศนะครับจริงๆแล้วเขาพูดถึงรายชื่อไม่ใช่แค่แคนดิเดตนายกสำหรับพรรคประชาชนแต่ว่าแคนดิเดตรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงสำคัญด้วยเลยล่วงหน้าเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นลีลาสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเดินหน้าในการหาเสียงหลังจับเลขได้เบอร์เก้านะฮะเป็นเลขมงคลอีกแปดก็มงคลสามก็มงคลรวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์และท่านอื่นๆนี้ได้เบอร์หกนะฮะเขาบอกว่าตรงกับของพรรคมีหกนโยบายเสาหลักร้อยธรรมนัสพรหมเผ่านะครับแฮปปี้ชูมือสี่สิบสองนะฮะมีท่านปวีณาหงสกุลมาร่วมทีมด้วยนะฮะคุณชัยวุฒิธรรมคมนุสรณ์นะครับมีดรเจตโทนวนิกมาร่วมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้ด้วยคุณชัยวุฒิธรรมคมนุสรณ์จับได้เบอร์สามสิบห้าสำหรับพรรครักชาติโอกาสใหม่ของจตุพรบุรุษพัฒน์ท่านหัวหน้าพรรคได้สี่สิบสี่ไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์ที่มีลูกสาวนะครับไปเป็นคนจับเบอร์ได้สี่สิบแปดพรรครักชาติได้สามสิบห้าพรรคประชาชาติได้สามสิบสามพรรคไทยภักดีของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมได้ยี่สิบเก้าพรรคเสรีรวมไทยนะท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทวีรบุรุษนาแกได้เบอร์สิบสองพรรคเศรษฐกิจนะพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ซึ่งพลเอกรังสีเนี่ยนโยบายพร้อมรบกัมพูชาลุยเบอร์สิบเอ็ดนะฮะท่านกันนวีสืบแสงนะฮะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลวัตได้เบอร์เจ็ดรวมไทยสร้างชาติเบอร์หกพรรคเยอะมากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็เยอะมากผมคิดว่าฝ่ายซึ่งพยายามที่จะเอาชนะระบอบทักษิณในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยคุณบรรลุเป้าหมายในการตัดศรัทธาที่ประชาชนมีกับอดีตนายกทักษิณได้เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณประสบความสำเร็จปัญหาที่คุณเคยกังวลว่าคนไทยจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า double loyalty ในห้วงเวลานั้นปัญหานั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอีกต่อไปเอาจริงแล้วมันก็ไม่เคยมีแต่ว่าสำหรับฝ่ายซึ่งหวาดระแวงดรทักษิณแล้วก็ popularity ของไทยรักไทยซึ่งชนะคะแนนได้อย่างมโหฬารเนี่ยที่ไปกังวลคิดไปเองว่าคนไทยจะมีปัญหา double loyalty ก็เลยต้องยึดอะไรเงี้ยผมคิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยไปไปมาเนี่ยปัญหานั้นมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาทั้งๆที่มันก็ไม่ได้เคยเป็นปัญหานะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาแล้วล่ะเพราะว่า การที่คุณทักษิณเจอคดีความต่างๆ แล้วก็มีบ่วงรัดคอแล้วก็ต้องเอาตัวรอด และเหมือนกับว่าไปไปมาถึงเวลาก็เลือกที่จะให้สมาชิกครอบครัวนั้นขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แล้วก็ดูแลพรรคต่อก็ปล่อยให้เป็นไปตามเช่นนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้กระบวนการในการต่อสู้ของดรทักษิณเนี่ยมันถูก minimize และ normalize ลงไป ให้เป็นเพียงเปรียบเสมือน ครอบครัวการเมืองปกติครอบครัวหนึ่งก็คือไม่พิเศษ พูดง่ายๆก็คือว่าครอบครัวการเมืองของทักษิณชินวัตรเนี่ยในที่สุดเป็น Family Dynasty และไม่ได้เป็น National Movement อาลาปรีดีพนมยงค์งั้นโจทย์หนึ่งของฝ่ายขวาซึ่งกำจัด potential double loyalty นั้นไปเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จนะมาจนถึงทุกวันนี้ คือถ้าคุณไม่ได้นิยมระบอบประชาธิปไตยเนี่ยแล้วคุณเห็นประเทศชาติอยู่ในช่วงเวลาที่ประชาชนศรัทธาพรรคการเมืองอยู่แบบสองพรรคตอนนั้นประชาชนศรัทธาอยู่พรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ก็พรรคไทยรักไทยพรรคอื่นไม่อยู่ในสายตา ถ้าคุณไม่ศรัทธาระบอบประชาธิปไตยที่มีพรรคการเมืองที่เข้มแข็งเนี่ยวันนี้วันนี้เป็นวันที่คุณมี orgasm ขออภัยต้องใช้คำนี้ ถ้าคุณไม่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยที่มีพรรคการเมืองที่เข้มแข็ง แบบไทยรักไทยหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งพรรคการเมืองไทยคือการเมืองแบบสองพรรคหรือสามพรรคเท่านั้น เหมือนแบบเมืองนอกเลย อินเดียเนี่ยอะไรมีอินเดียมี บี เจ พี แล้วก็มีคอนเกรสใช่ไหมคอนเกรสยังแข่งได้อยู่ไหมสมมติอินเดียวันนี้คือ เอ เอ็น ซี แล้วก็ บี เจ พี แล้วผมส่ง Mastermind เข้าไปทำลายให้มันเหลือสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ พรรคแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แปดสิบ คนอะไรแบบนี้ถ้าผมไม่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยที่มีพรรคการเมืองที่เข้มแข็งเนี่ยวันนี้ผมถึงจุดสุดยอดเลย ขออภัย วันนี้ฟินเลย ถ้าคุณเป็น mastermind ในการทำให้ระบบพรรคการเมืองซึ่งเข้มแข็งแข็งแกร่งนั้น no more, well, you're probably very happy today, but then you got me to expose you, and I'm not dead yet. I am here just in case the system is not fair to the people เว้ย.